ทอดแหพี่น้องเอ้ย แหฝรั่งเด้อ วึบ โอ้ <laughs> มันบ่คือแหบ้านเฮาเลยพี่น้อง ต้องเอาไปพุ้นนะ ช่วง ต้องเอาไปช่วงนั้นเนาะ มันดินบ่เพียงเด้อนี่นะพี่น้อง มีบ่ ต้องใจเย็นๆ ก่อนบ่ ห้าวแฮงบ่ได้เด้ มีปลาบ่
บานกว่าเมื่อกี้นี่ ไม่มีตัว บานไปอันนู้น
นั่นต้องเอาช่วงนี้นะลุง เอาเข้าไปลึกๆ เอาแรงๆ นี่ ไหน
บานไปนู้นไม่มีตัว
ฮะ ติด
ไม่มีตัว
ไม่มี
บานไปนู้นไม่มีตัว
เอาไปข้างนู้นลุง ไปข้างนู้นดูดิ มันมีนะ ลุงเนี่ย ลุงต้องลงพุ้นได้ป่ะ มันยังติดเนาะ เพราะว่าลงนู่นน่าจะดีนะ เนาะ หรือว่าไปข้างนู้นก่อนวะ ลงไปใกล้ๆ แล้วก็ควงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะ ลงไปนู่นบ่ยัง
ก่อนดีกว่า
ฮะ
ลงไป
ลงล่างดีกว่า ลงล่างนะ เพราะว่ามันจะได้ <laughs> ปลาดุกอะไร โอ้โห โอ้โห ลุงดูดิ โอ้โห มันใช่ปลาช่อนแน่ๆ นี่ มันขึ้นเนี่ย ต้องเดินมา เดินมาเรื่อยๆ ลุง เพราะดินมันบ่เพียงเด้ ต้องอย่าเพิ่งห้าวเร็ว บุญ มันยังมีปลาอยู่ ลงใกล้ๆ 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 ลงไปอีก มันจัง ลงไป ยืนไป แอ่งตรงซ้ายน่ะ เอา น้อง เอาแล้ว โอ้ เอาส่วนนั้นน่ะ ตรงหน้าลุงหน้า นั่นมันก้อนหินเยอะ โอ้ <laughs> แหฝรั่ง ขวงยากเด้อพี่น้อง แหฝรั่งนี่ อย่าเพิ่งห้าว จักหน่อยจักพักหนึ่งก่อน ให้ปลาขึ้นก่อน ห้าวเร็ว มันก้อนหิน มันเข้าก้อนหิน โอ้ มันดินลูกรังเนาะ แมคโครจก
ไม่ มันดินนี่นั่น งาแมคโคร
ต้องเอามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ โอ้ นี่มีหลายตัวอยู่ นี่ฝรั่งพี่น้อง ดินนี่บ่ อุ้ย เฮ้ย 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 ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย ปลาดุกอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว อ่ะ ขึ้นบนลูก ขึ้นบน น่าจะจุ่มกว่าลุง น่าจะจุ่มน้ำขี้โคลนเป๊ะเป๊ะเป๊ะหน่อย ว่าไหม เอามานี่ นี่ นี่ แกะใส่ถังเลย นี่ ใส่ถังเลยเนาะ อย่าเพิ่งห้าวเร็ว ถ้าห้าวเร็วมันจะไม่ติด โอ้ย สองตัว อันนี้เนี่ย ตัวหักก่อนไหม พี่น้อง ติดเสยพี่น้อง <laughs> ปลามันก็มีเข้ามาอยู่ โอ้ย เดี๋ยว
ไม่ได้หักด้วย
พี่น้อง เสียวกันได้นะ ปลาดุกเด้อพี่น้อง ปลาดุก สามแล้วปลาดุกน้อย กินติดสอง
อีกตัวนึงหาออก
สั่น สั่นเลย ออกแล้ว ออกแล้ว มีแต่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย นี่ปลาดุก โอ้ สามตัวเนี่ยมันหมดเนาะ ได้สามนะลูก อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อย่าเพิ่งยกเร็ว ยกเร็วมันยังไม่ออกจากก้อนหิน เราต้องสักพักหนึ่งก่อน ต้องแห 2 เซนเนาะ พอดีเลย 2 เซน เนี่ย เอาอีกครั้งนี้มันอยู่มีแล้วแหละ ควงสองรอบไหมเนาะ สองรอบ <laughs> พอออมแล้ว
ว่าจะที่ดักกุ้งนะ ใส่แต่อาหารเข้าอยู่แล้ว
กุ้งมันจะไม่เข้านี่
ไม่ใช่กุ้ง ปลาแล้วเข้า
ปลาจะ โอ้ย เข้าน้อย พี่น้องเอ้ย พอดีปิ้งแซ่บพี่น้องนี่ ควงแห 2 บาท เอาอีกตรงนี้ตรงเดิมนี่ก็ได้ นี่เอาตรงหลุมจุกๆ จุกๆ นะลุง หลุมนั่นก็ได้ ข้างหน้าลุงก็ได้ ตรงนั้นก็มัน ตรงจักพักเด้อ